สวัสดีครับ วันนี้รายการสาระศิลป์จะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับประวัติความเป็นมาของเทศกาลศิลปะระดับนานาชาติที่จัดขึ้นมานานกว่า 120 ปี โดยมีการจัดงานทุกๆ 2 ปี นั่นก็คือ Venice Biennale Venice Biennale เป็นหนึ่งในสถาบันทางวัฒนธรรมที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกมานานกว่า 120 ปี เบียนนาเล่ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2438 ปัจจุบันมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 500,000 คน ในงานนิทรรศการศิลปะประวัติความเป็นมาของลาเบียนนาเล่ดิเวเนเซีย สร้างขึ้นตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1895 เมื่อมีการจัดนิทรรศการศิลปะนานาชาติครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1930 มีการจัดเทศกาลใหม่อาทิดนตรี ภาพยนตร์ และโรงละคร เทศกาลภาพยนตร์เวนิสในปีคริสตศักราช 1932 เป็นเทศกาลภาพยนตร์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ในปีคริสตศักราช 1980 มีการจัดนิทรรศการสถาปัตยกรรมนานาชาติครั้งแรก และในปีคริสตศักราช 1999 ได้เปิดตัวที่ลาเบียนนาเล่ฟรีสเปซสะท้อนความสัมพันธ์ที่แตกแยกระหว่างสถาปัตยกรรมกับชุมชนที่ไม่อาจหาคำตอบอันเหมาะสมมาตอบสนองความต้องการ ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาเมืองอย่างมาก Venice Biennale จึงเป็นเวทีนำเสนอแง่มุมต่างๆอย่างต่อเนื่อง เปาโล บาลัสตา ประธานการจัดงานได้กล่าวไว้ นิทรรศการสถาปัตยกรรมนานาชาติ Venice Biennale คืองานมหกรรมด้านสถาปัตยกรรมนานาชาติ ณ นครเวนิส สาธารณรัฐอิตาลี โดยจัดประจำทุกๆ 2 ปี ซึ่งนิทรรศการหลักจะแบ่งเป็น 2 โซน คือ จิอาดินี และอาเซนาเล่ ทั้งยังกระจายไปยังสถานที่ต่างๆ ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ใจกลางเมืองเวนิส นิทรรศการนี้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดแสดงงานศิลปะร่วมสมัยที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ซึ่งเริ่มต้นในปีพุทธศักราช 2438 หรือคริสตศักราช 1895 ปัจจุบันมีผู้เข้าร่วมงานแต่ละครั้งประมาณ 500,000 คน ระยะแรกเป็นการจัดงานแสดงศิลปะทุกสาขาร่วมกัน และมาแยกเป็นสาขาสถาปัตยกรรมครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2523 โดยจัดล่าสุดเป็นครั้งที่ 16 แสดงถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2561 ภายใต้แนวคิด Free Space โดยอีวอน ฟาเรล และเชลลี่ แมคนามารา เป็นภัณฑารักษ์ของงาน สำหรับประเทศไทยได้รับเชิญให้เข้าร่วมงานครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2553 ซึ่งศาลาไทยจะตั้งอยู่ในอาคารอาเซนาเล่เป็นอาคารอนุรักษ์ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และสถานที่จัดนิทรรศการหลักของงาน โดยมีสถิติผู้เข้าชมงานครั้งที่แล้ว เมื่อปีพุทธศักราช 2559 ราว 300,000 คน ประเทศไทยเข้าร่วมปีนี้เป็นครั้งที่ 5 โดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชินูปถัมภ์ได้คัดเลือกผลงานไปจัดแสดงภายใต้ชื่อ Blissfully Yours ซึ่งนำมาจากชื่อภาพยนตร์ของอภิชาติพงศ์วีระเศรษฐกุล นิทรรศการนี้ประกอบด้วยการนำเสนองานสถาปัตยกรรมในลักษณะภาพเคลื่อนไหวมองผ่านจอ 9 ผลงาน และนำเสนอภาพนิ่งในลักษณะโฟโต้จากช่างภาพสมัครเล่น 4 คนที่ผ่านการประกวดคัดเลือกจากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชินูปถัมภ์ด้วยเทคนิค Free Space ผลงานทั้งหมดคือส่วนหนึ่งของภาพสะท้อนการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่และคนในสังคมไทยมีแง่มุมให้เรียนรู้และตั้งคำถามถึงพื้นที่ในมิติที่คาดไม่ถึงเพราะมนุษย์คือความซับซ้อนหลากหลายภายใต้บริบทของเมืองและสังคมสถาปัตยกรรมและพื้นที่ต่างๆอาจจะออกแบบขึ้นมารองรับความต้องการของเจ้าของแต่เมื่อได้ใช้งานจริงก็จะปรับเปลี่ยนสภาพไปโดยคนในสังคมอย่างอิสระ Free Space สะท้อนความเป็นมนุษย์กับการใช้พื้นที่ที่ต้องสื่อสารตรงไปตรงมาสถาปัตยกรรมที่ได้รับรางวัลมากมายเราเห็นภาพสวยๆในนิตยสารแต่เมื่อใช้งานจริงมันเกิดมิติมากมายเวทีนี้เปิดให้สถาปนิกไทยแสดงมุมมองที่ไม่อาจทำได้ในประเทศไทยแต่ต่างชาติยอมรับฟังและตั้งคำถามได้อย่างครั้งที่ผ่านมามีการนำเสนอประเด็นทางการเมืองเช่นสถาปนิกเกาหลีนำเสนอเรื่องเกาหลีเหนือเกาหลีใต้สถาปนิกเยอรมันพูดถึงเรื่องอพยพการพูดตรงไปตรงมาในแง่มุมที่เห็นจะช่วยให้เดินไปข้างหน้าได้นิทรรศการสถาปัตยกรรมนานาชาติ Venice Biennale ในปีนี้มีประเทศต่างๆทั่วโลกส่งผลงานเข้าร่วมจัดแสดง 63 ประเทศและมีประเทศเข้าร่วมใหม่เพิ่มเติม 6 ประเทศนอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมหลากหลายเพื่อสร้างแรงบันดาลใจตีความสถาปัตยกรรมในแง่มุมต่างๆและช่วยพัฒนาวิชาชีพสถาปนิกให้สร้างสรรค์ผลงานที่เอื้ออาทรต่อการอยู่อาศัยภายใต้แนวคิด Free Space และในปีนี้นางสาววิมลลักษณ์ชูชาติผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกล่าวว่าสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงศิลปวัฒนธรรมเตรียมพร้อมจัดนิทรรศการศาลาไทย ในงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาติ Venice Biennale ครั้งที่ 58 กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 11 พฤษภาคม ถึง 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2562 ณ เมืองเวนิส สาธารณรัฐอิตาลี ซึ่งคณะกรรมการได้พิจารณาและเชิญนายธวัชชัยสมคง เป็นภัณฑารักษ์ของโครงการศาลาไทยในปีนี้ พร้อมด้วยศิลปินจำนวน 3 ท่านได้แก่ อาจารย์ปัญญาวิจินทนสาร ศิลปินแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2557 อาจารย์สมศักดิ์
เชาวธาดาพงศ์
ศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2560 และนายกิจงามสม ศิลปินร่วมสมัย ร่วมนำเสนอผลงานศิลปะร่วมสมัยในศาลาไทย ภายใต้แนวคิดโลกยังคงหมุนไป นำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ เรื่องเล่าและความจริงที่เกิดขึ้นตั้งแต่ยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์เป็นต้นมา โดยมีศิลปวัฒนธรรมเป็นตัวเชื่อมประสาน และเสริมสร้างเอกลักษณ์ความเป็นชาติไทย ก่อเกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยและนานาประเทศ ถือเป็นการนำเสนอผลงานศิลปะร่วมสมัยของไทยสู่เวทีโลก ภายใต้การส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยควบคู่กันไป นายธวัชชัยสมคง ภัณฑารักษ์ของศาลาไทยกล่าวว่า คอนเซปต์ของงานทั้งหมดสอดคล้องกับแนวความคิดของโครงการเกี่ยวกับเรื่องเล่าความจริงและประวัติศาสตร์ ซึ่งเชื่อมโยงเหตุการณ์สำคัญสำคัญทั้งในประเทศไทย และเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในประเทศตะวันตก อย่างผลงานของอาจารย์ปัญญาวิจินทนสาร ชื่อ Dragon Frog เป็นงานที่ได้รับแรงบันดาลใจจากคำว่า Lion Frog ซึ่งเป็นแนวคิดเกี่ยวกับผู้นำของชาวตะวันตกเมื่อ 500 ปีที่แล้ว ส่วนผลงานของนายกิจงามสมชื่อม้ากันทกะ เป็นงานในเชิงนามธรรม สื่อถึงหลักธรรมอริยสัจสี่ในศาสนาพุทธ ที่มุ่งเน้นให้คนใช้ปัญญาเพื่อค้นพบตัวเอง และนำพาความสงบสุขมาสู่ชีวิต งานของอาจารย์สมศักดิ์
เชาวธาดาพงศ์
การตีความเรื่องเล่าและเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในมุมมองเชิงศิลปะผ่านโศกนาฏกรรม ตำนานแม่นาค และเรื่องราวของสุสานทหารสัมพันธมิตรที่จังหวัดกาญจนบุรี ภาพรวมของงานเน้นไปที่วิถีความเป็นไทย เชื่อมโยงกับตะวันตก ในฐานะ curator จะนำเสนอเรื่องเล่าความจริงและประวัติศาสตร์ด้วยผลงานศิลปะที่มีองค์ประกอบและรูปแบบการนำเสนอที่มีมิติแตกต่างกันออกไป อาจารย์สมศักดิ์
เชาวธาดาพงศ์
ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประจำปีพุทธศักราช 2560 กล่าวว่านับเป็นความภาคภูมิใจที่งานจิตรกรรมเชิงนามธรรมของไทยจะถูกนำเสนอในงาน Venice Biennale ครั้งที่ 58 อาจารย์สมศักดิ์โฟกัสไปที่เหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งประเทศไทยมีส่วนร่วมในการบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ โดยภาพเขียนทั้ง 5 ภาพในชุดสงครามโลกครั้งที่
เชาธาดาพงศ์
2 ประกอบด้วยสถานที่ 5 แห่งในจังหวัดกาญจนบุรี เช่น สุสานดอนรัก สุสานที่ถ้ำกระแส ช่องเขาขาด และบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแคว นอกเหนือจากชุดนี้ยังมีภาพชุด Love Story เรื่องเล่าตำนานแม่นาคพระโขนง ที่มีการสืบค้นประวัติย้อนไปยังจุดเริ่มต้นในสมัยรัชกาลที่ 3 เป็นการสร้างภาพสองด้านเช่นเดียวกับโลกคู่ขนาน โดยใช้เทคนิคสีอะคริลิกบนผ้าใบ เป็นภาพจริงส่วนอีกภาพหนึ่งถูกก๊อปปี้โดยกระบวนการถ่ายภาพอัดกับค่าเป็นสีกาตีฟนำเสนอด้วยเทคนิคการจัดวางในตู้ไฟ ให้มุมมองเกี่ยวกับความตายและชีวิตหลังความตายเปรียบเสมือนสองด้านของเหรียญที่อยู่ร่วมกันในความแตกต่าง อาจารย์ปัญญาวิจินทนสาร ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ประจำปีพุทธศักราช 2557 กล่าวว่านอกจากผลงานดราก้อนฟ็อกแล้ว ยังมีผลงานชุด A Half of Past Six ที่ต้องการสื่อสารศิลปะไทยไปสู่โลกตะวันตก โดยสร้างสรรค์ผลงานจิตรกรรมประเพณีไทย โดยได้รับแรงบันดาลใจจากภาพวาดฝาผนังหอไตรวัดบางแคใหญ่ จังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งเป็นฝีมือจิตรกรรมตามขนบช่างหลวงในสมัยรัชกาลที่ 3 เป็นเรื่องราวพุทธประวัติและพุทธชาดก สอดแทรกภาพทหารสยามและทหารตะวันตกปรากฏอยู่คนละด้าน เล็งปลายกระบอกปืนเข้าหากันสื่อถึงบริบททางสังคมและการเมืองในช่วงต้นรัตนโกสินทร์นอกจากนี้ยังได้นำจิตรกรรมฝาผนังวัดสุทัศน์มาสร้างสรรค์เป็นงานประติมากรรมแบบจัดวางในชุด Everest in Heaven สะท้อนความเชื่อความศรัทธาในพระพุทธศาสนา เพื่อให้ชาวตะวันตกได้ซึมซับวัฒนธรรมและศิลปกรรมอันงดงามล้ำค่าแบบอย่างไทย ด้านนายกิตงามสม กล่าวว่าผลงานครั้งนี้มี 3 ชุด ตามคอนเซปต์ของงานเป็นการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หาได้ในชีวิตประจำวันผสมผสานเข้ากับกลไกอันเรียบง่าย เป็นศิลปะแบบไคเนติกอาร์ตทำให้มีเนื้อหาที่หลากหลายดึงดูดความสนใจ เช่นตู้ประวัติศาสตร์ เชื่อมโยงสถาปัตยกรรม ศิลปะและวัฒนธรรมอันเฟื่องฟูในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งประเทศไทยมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับประเทศอิตาลี นำเสนอผ่านรูปทรงอาคาร สถานีรถไฟหัวลำโพง และตึกไทยคู่ฟ้า ทำเนียบรัฐบาล สื่อความเชื่อมโยงระหว่างไทยและอิตาลี นอกจากนี้ยังมีประติมากรรมม้ากันทะกะ สัญลักษณ์ทางพระพุทธศาสนา หองการเก้า ข้ามโลกิยะและโลกุตระ ไปสู่สัจธรรมของชีวิตควบคู่กับประติมากรรมม้าโยกของเล่นเด็ก ประดับลายคิวบิสให้แนวคิดเชิงปรัชญาตะวันตกเกี่ยวกับความรู้และความไม่รู้ของเด็กที่ยังคงต้องเรียนรู้เพื่อเติบโตต่อไป และผลงานชุดกล่องของขวัญเรืองแสงแฮปปี้โกลัคกี้ภายในบรรจุตุ๊กตุ๊กและรถสปอร์ตเอาไว้เปรียบเสมือนของที่ระลึกในความสัมพันธ์ของสองประเทศที่อยู่ห่างไกลกันคนละซีกโลก ดร.วิมลลักษณ์ ชูชาติ ผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กล่าวว่า อย่างไรก็ตามเมื่อเสร็จสิ้นงาน Venice Biennale ครั้งที่ 58 นิทรรศการผลงานศิลปะในศาลาไทย โลกยังคงหมุนไป ภายใต้แนวคิดเรื่องเล่าความจริงและประวัติศาสตร์ทั้งหมดจะถูกนำกลับมาจัดแสดงให้คนไทยได้ชื่นชม ณ หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน กรุงเทพมหานคร ในช่วงปลายปีพุทธศักราช 2562